ทีมคุณครูครับทีม
ทำให้เขาตัดไม้แต่งตัว
ศุภนิมิตแห่งประเทศไทยนะครับนำโดยครูแม็กครับผม
พี่เล็กพี่เล็ก
อ่าพี่เล็กครับผม
เรารักทุกคน
เอาเราทุกคนอุ้ยโอ้โห บ้านห้วยบงแล้วครับ
นี่
โอ้โหโยกกันแบบว่า
จริง
สุดครับ ครับหมู่บ้านอยู่ข้างล่างครับซ้ายมือของเราโอ้โห ชันมากๆสวยงามครับ สวยงามแฝงไปด้วยอันตรายทางถนนนะครับ คุณครูแม็กครับทีมงาน โอ้โห
อ่ายิ้ม โบกมือบ๊ายบาย
เรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านแม่ฮองนะครับ อมก๋อยเพื่อที่จะไป ติดตั้งทำหลังคาให้กับเด็กๆนักเรียนนะครับ โดยมูลนิธิศุภนิมิตนะครับร่วมกับคุณครู โรงเรียนบ้านยางครก
กันชนนะครับ ตัวใหม่ ตัวท็อปเลยครับล่าสุดด้วยของเจ้า All New อีซูซุ นะครับ มีทั้งหัวเดี่ยวแล้วก็อ่าสี่สี่ประตูนะครับ สามขาวครับสามขาวเหล็กหนามาก
ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมตัวเดินทางไปบ้านแม่ฮอง ทีมคุณครูครับทีม
ทำให้เขาตัดไม้แต่งตัว
ศุภนิมิตแห่งประเทศไทยนะครับนำโดยครูแม็กครับผม
พี่เล็กพี่เล็ก
อ่าพี่เล็กครับผม
เรารักทุกคน
เอาเราทุกคนอุ้ยโอ้โห
อย่าขีดไปเอาขวาเนาะ
แยกผีปานนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
นี่ครับถึงแยกนี้ให้เลี้ยวขวาไปห้วยบงห้วยบง ครับ ใกล้จะถึงหมู่บ้านแม่ฮองกลางแล้วนะครับ
เอาลงลง
ศศชห้วยบง
เอ็มยังไอ้อันนี้อยู่ วันนี้มันที่ไหน
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง บ้านห้วยบงแล้วครับโอ้โหโยกกันแบบว่า
นี่ จริงๆ
สุดครับ
เดี๋ยว
บรรยากาศภายในหมู่บ้าน ห้วยบง โอ้โหโอ้โหอืม สุดเลยครับ นี่ครับ ใกล้จะถึงหมู่บ้าน แม่ฮองกลางนะครับตอนนี้จอดพักเครื่องตอนนี้เป็นขาลงอย่างเดียวครับ บางจุดตอนนี้ได้เทคอนกรีตไปแล้ว โอ้โหโยกแล้วครับโยกครับผม โยกไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โยกหนักมากโยกหนักมาก บรรยากาศครับโอ้โห ถนนเอียงมากครับ ข้างบนโอเคครับผม บาดเสียวเล็กน้อยครับ โอ้ดูดูร่องด้านขวาสิครับโอ้โห ร่องลึกมากครับด้านขวา โอ้โห ดูครับ ฝั่งนั้นเป็นเหวครับ ด้านขวาเป็นเหว ตรงนี้ต้องใช้โลหนักลงมาครับ ชันสุดๆ ชันสุดๆ ด้านหน้านะครับบ้านแม่ฮอง โอ้โห เราจะข้ามไปลูกนั้นยังไงครับ ลงต่อเนื่องลง ลงเรื่อยๆไม่รู้ว่าจุดหมายอยู่ตรงไหน ไฮไลท์ของนี่นี่แหละครับขาลงครับโอ้โห ดูครับ เขาลงกันยังไงครับ โอ้โหต้องสองรอบแล้วครับ ต้องถอยแล้วครับ ถอยครับ นี่ครับโอ้โหข้างหน้าครับ ไม่อยากจะบอกว่าเป็นเหวครับ โอ้โห ต้องค่อยๆหยอดครับ โอ้โหบรรยากาศ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหทีมงาน โอ้โห นะครับผ่านป่าดงพงไพรมาเจอความสวยงามของธรรมชาติครับ ถนนทางเข้าบ้านแม่ฮอง แม่ฮองกลางครับกับ อีซูซุ สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับง่ายๆครับขนมขนม ทีมงานครับ มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ได้มอบ สังกะสีนะครับหลังคาสังกะสีให้กับ บ้านนักเรียนนะครับในพื้นที่ห่างไกล
อ่ายิ้ม โบกมือบ๊ายบาย
โอ้ไฮ ได้หรือไม่ได้ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โอ้ยง่ายๆขนมขนมครับขนม ครับอีซุ นะครับพี่น้องชาวบ้านใบหนาบ้านสาลาเทแถวนี้นะครับก็ใช้อีซุกันนะครับนี่ครับ ไปตามร่องก็จะประมาณนี้ครับง่ายๆครับ ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ ฟรีเล็กน้อยฟรีเล็กน้อยบรรทุกหินเต็มลำ ไปแล้วครับ